ปลาหมอพันธุ์ใบโพธิ์ครับ อายุบ่อยังไม่ถึงเดือนนะครับ จะครบเดือนอีก 3-4 วันนะครับ ตอนนี้ขนาดอยู่ที่เฉลี่ยแล้วจะอยู่ที่ประมาณ 2 นิ้วนะครับ 2 นิ้วนี่ประมาณ 2 นิ้วนี้นะครับ ตัวที่เป็นตัวจ่าฝูงเนาะ ตัวที่กินอาหารดีก็จะโตกว่า 2 นิ้วนิดหนึ่งนะครับ ส่วนตัวที่ไม่ทันเขาก็จะตัวเท่านิ้วก้อยก็มีนะครับ เล็กสุด แต่พวกนั้นจะส่วนน้อยครับ โดยเฉลี่ยก็จะประมาณ 2 นิ้วครับ ตอนนี้ให้อาหารวันละ 2 กิโลนะครับ คาบละกิโลครับ เป็นอาหารปลาดุกไซส์กลาง เอ้ย ไซส์เล็กนะครับ นี่แบบนี้นะครับ ขนาดเท่านี้ จะครบ 1 เดือนอีก 3-4 วันนี้นะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าอันนี้คือขนาดที่เล็กหรือขนาดที่พอดีหรือขนาดมาตรฐานนะครับ 1 เดือน เพราะว่าเพิ่งเคยเลี้ยง ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเนาะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ปลาหมอพันธุ์ใบโพธิ์ 1,000 ตัวครับ